ถอดรหัส 5 ข้อทำไมรถ EV จีน ผลิตรถได้ถูกกว่าค่ายญี่ปุ่นเกินครึ่ง ข้อแรกเลยจีนมีระบบการผลิตที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำพอมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าบางค่ายผลิตเองตั้งแต่แบตเตอรี่ยันออกมาเป็นรถแม่จะไม่ถูกได้ยังไง ข้อที่ 2 การสนับสนุนเรื่องของการผลิตแบตเตอรี่ราคาถูกอย่าง LFP ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจะเห็นว่าภาครัฐเข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่การดิวเหมืองหาแร่ราคาถูก และมาผลิตแบตเตอรี่ออกมาแล้วเอกชนเอาไปพัฒนาแบตเตอรี่ให้ดีและจุไฟมากขึ้น แถมผลิตได้ถูกลง อย่างที่ 3 นะจีนทุ่มทุนในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตไม่ว่าจะเป็น Gigacast ฉีดขึ้นรูปจาก 70 ชิ้นเหลือแค่ชิ้นเดียวเป็นโครงรถเลย หรือการผลิตแบบ modular รวมมาเป็นชิ้นๆ อย่างมอเตอร์ 8 in 1 12 in 1 ประกอบทั้งชิ้นทีเดียวโหลดทั้งเวลาลดทั้งต้นทุน อย่างที่ 4 จีนใช้หุ่นยนต์และระบบ AI ในการผลิตทำให้รวดเร็ว และเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตมากขึ้นจะเห็นว่าวันนี้ในโรงงานจีนใช้หุ่นยนต์แล้วก็ใช้ AI ในการตรวจสอบคุณภาพ ถ้าเทียบกับค่ายญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นยังใช้คนเยอะกว่า สุดท้ายจีนมีการแชร์แพลตฟอร์มตัวรถ EV ด้วยกันนะต้องบอกว่าเวลาพัฒนาวิจัยแพลตฟอร์มออกมา ก็เอาไปใช้ในหลาย ๆ แบรนด์นะแบ่งเทคโนโลยีกันไป ยิ่งแชร์เยอะต้นทุนต่อคันยิ่งถูกลงแถมออกรถมาได้เร็วขึ้น 2 ปีก็ออกรุ่นใหม่แล้วนะ